สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ ขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศนะครับ การตัดอ้อยนะครับ ที่ ปีนี้นะครับโรงงานเปิด อ้อยเปิดหีบอ้อยเร็วมากนะครับ ของเกษตรผลอุดรนี่นะครับเปิดรับตั้งแต่วันที่3วันที่4นะครับ แล้วก็วันที่6นะครับ เป็นวันที่หีบนะครับ หีบอ้อยก็คือ ทำน้ำตาลนั่นแหละ ภาษาเขาเอิ้น ก็บางรถงามๆครับ ไร่นี้นะครับไม่ได้ใช้ รถกระเช้านะครับเพราะว่า ใช้รถ นะครับปรับดินให้มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ รถ10 ล้อจึงตีคู่ได้เกือบทุกไร่นะครับ นี่มันโคตรเสี้ยนแล้วนะครับ งามพี่น้องบอกได้คำเดียวว่างาม เป็นการลงทุนที่สูงมากนะครับของ เครื่องจักรกลทางด้านการเกษตรมันไม่ใช่ถูกๆนะครับ แต่เมื่อไม่กับ8 ถึง 12 ล้านนะครับ ถ้าเมื่อสองเนี่ย3 ล้านได้อยู่ ของบริษัทไรน้ำพันได้นะครับของบริษัทประดิษฐ์นะครับ อยู่ท่ามะกานะครับ เบิ่งวิธีการใส่อ้อยของเพื่อนครับ ผมว่าความรู้นี่มันแพร่หลายไปทุกไร่แล้วล่ะครับเพราะว่า รถตัดอ้อยนะครับมีการใช้งาน มาอย่างยาวนานนะครับ ทุกเท่าแก่ก็ แสวงหา มาใส่กันได้ไหมนะ หัวพอดีเริ่มใส่จาก ไทยกันมาก่อนไอ้หมูสูตรเพิ่น3M ครับ ให้นี่มีได้ 3M ครับกับ 2K ครับ สวยๆครับ ตัดอ้อยได้เร็วครับอีนี่เร็วอีพี่น้อง ผมเรียนได้ไม่ทันเลย นะครับหาคิวอยู่นะครับนะครับ เรียงกันเส้นไล่ครับ ตัดบ่ทันมาเลยครับรถตัดอ้อย นี่คือประสิทธิภาพของ เครื่องจักรกลนะครับ ได้เงินเร็วอีเลยพี่น้อง ไล่นี่แป๊บเดียวนะครับมือเดียว นะครับ เดี๋ยวพอดีต่อคิวกันครับ ไหวมาได้ติด นี่คือ เรา ส่งเสริมให้ภาคเอกชนเรานะครับ ทำอย่างนี้ได้นะครับ เรื่องฝุ่น PM ก็จะไม่มีปัญหานะครับ เราต้องส่งเสริมให้เอกชนเขาทำอย่างนี้แหละครับ เอกชนเขา ไม่ใช่ไปรีดไปไถเอกชนนะครับ <laughs> ต้องให้เอกชนเขาลงทุนนะครับ ปล่อยให้เขาทำงานไป ผมเชื่อมั่นว่า ระบบ การเกษตรของ ไร่อ้อยเราเนี่ยจะไปได้ไกลครับ ลงทุนเท่าไหร่ก็คุ้มค่าครับ ผลตอบแทนที่ได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ 3M นี่ง่ายไม่เลยครับเป็น <coughs> ได้บอก <coughs> ขอไปครับ เพิ่นบำรุงรักษารถดีครับ มันเลยใส่งานได้ด่วนแต่ว่า มันออกมาตั้งแต่ ไม่อายุมันสิบปีไหนสิบปี35หรือปี33 34พี่น้อง รถพวกนี้เป็นรถที่ฮีโน่ประสบความสำเร็จมากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับ และขายดิบขายดี เป็นยุคหลังของซูโม่นะครับ ต่อเนื่องมาด้วยเมกาแล้วก็วิกเตอร์นะครับ นี่คือ คุณพ่อ ของฮีโน่เมกา เป็นยุคต่อมา แล้วก็ล่าสุดยังเป็นวิกเตอร์นะครับ อีซูก็จะเป็นล็อกกี้ แล้วก็ รุ่นขายดิบขายดี ก็คือ FXZ นะครับเบก้านี่แหละครับ นี่นะครับ คนขับแก พี่หมูนี่ก็ประสบการณ์มาทำก็10 ปีหมดแล้วครับ ไปแล้วเดี๋ยวมันต่อรถพี่น้อง ต่อครับบัดนี้ นี่ FM2K ครับนี่บัก 2K 260มีอยู่2คันนี่4คันนี่แหละพี่น้อง นอกนั้นเป็น 3M เบิดครับ ที่แห้งครับ แห้งก็ 3M 20 แห้ง เป็นยังอีกเนาะบาทนี่เนาะ นะครับเพิ่นสิออกไปพุ่นนะพี่น้อง รถสิบ ต่อกันแล้วนะครับ เอาเริ่มต่อกันนำกันต่อพี่น้อง FM2K เกิดกันยังไงว่า 2K ฮีโน่260 260โอ้คักพี่น้อง มันบ่มีสาระอย่างไรนะครับคนมักรถ10 ล้อกับรถตัดอ้อย ทุกปีนะครับ ฤดูการเปิดหีบเราก็จะเริ่มตั้งแต่เดือน ธันวาคมนะครับ นี่ เกษตรกรก็จะเริ่มทยอยตัดนะครับ ส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ ปีนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ทราบข่าวว่าเขาจัดคิวหรือเปล่านะครับ แต่จัดคิวก็เสียเปรียบแล้วเพราะว่าโรงงานใหญ่เพิ่นก็บ่จัดคิวเด้ เกษตรกรเนี่ยเขาสะดวกตรงไหนเขาก็ไปเทตรงนั้นแหละครับเพราะว่า เขาเปิดโควต้านะครับไว้กับทุกโรงงานอยู่แล้วนะครับ ผู้ใด เปิดทางให้เขา นะครับ เขาก็ดีไปส่งนั่นแหละพี่น้อง เป็นตัวอย่างของ ไร่อ้อยครับ ไร่อ้อยที่ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีการ ประยุกต์นะครับนำเครื่องจักรมาใช้นะครับ เอาพี่น้องให้เบิ่งซ้ำนี่แหละคลิปนี้นะครับ